ภาพรวมของดวงดาวที่จะโยกย้ายราศีของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีทั้งหมดดังนี้ นะครับ หนึ่งก็คือในวันที่สองมิถุนา ดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ต่อมานะครับ ก็ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคในวันที่ สิบห้า มิถุนาอยู่ที่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ตามมาด้วยดาวพระพุธย้ายอีกรอบหนึ่งเข้าสู่ราศี มิถุนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงหนักแน่นนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับผมเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ตามมาด้วยนะครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายนเนี่ย มีดาวพระศุกร์กับดาว พระอังคาร ได้โคจรย้ายราศีพร้อมกันเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับสำหรับดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนดาวพระอังคารก็จะโคจรในวันเดียวกันแต่อยู่ที่เวลา สิบสองนาฬิกา สองนาทีดังนั้นนะครับสรุปง่ายๆว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด ห้านะครับ ห้าครั้งดาวพระพุธเข้าสู่ราศี พฤษภนะครับแล้วก็ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นเกษตรอันนี้สองแล้วนะครับแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เป็นราชาโชค อยู่ที่ราศีมิถุนอันนี้ก็สามดวงและสิ้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารนะครับก็ย้ายราศีในวันเดียวกันแต่คนละเวลาก็รวมทั้งหมดเป็นห้า ครั้งหรือห้าดวงดาวนะครับอันนี้คือภาพรวมของการโคจรดวงดาวโยกย้ายราศีในเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีพิจิกภาพรวมเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวนะครับหรือการเปลี่ยนถ่ายต่างๆมันจะเป็นจังหวะเรียกว่าเรื่องของการลอกคราบใบไม้ผลิใบผลัดใบนะครับตัวของคุณเองอาจจะมีเรื่องราวปัญหาดูเหมือนมีสารพัดสารเพประดังเข้ามาพยายามใช้สติคิดอ่านให้รอบคอบหรือทบทวนให้มันมากขึ้นกว่าเดิมสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ป้องกันปัญหาไม่ให้มันเกิดการผิดพลาดในภายหลังในเรื่องของงานเนี่ยเดือนนี้งานของคุณอาจจะต้องทำงานถิ่นฐานไกลขึ้นกว่าเดิมหน่อยหรือต้องมีงานลงพื้นที่อยู่บ้าง และถ้าหากจะให้ดีตามดวงชะตานะครับเรียกว่างานที่ไม่มีใครเอาพวกไม่ทำเลย ให้คุณอาสานะครับเรียกว่าเป็นหนุมานขันอาสาเลยก็ว่าได้ รับรองว่าคุณจะทำงานได้แบบเกินเป้าหมาย และมันก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้ตัวของคุณเองนะครับจากเดิมแบบเรียกว่าลองบ่อนกลายเป็นตัวหลักตัวจริง เหมือนถ้าเป็นนักกีฬานะครับส่งไปตัวสำรองแทนไปก่อนที่ไหนได้โชว์ฟอร์มฝีไม้ลายมือดีเกินคาดเฮ้ยโอ้โหงง จนเบียดจนเบียดตัวเองขึ้นมาเป็นตัวจริงนี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับในดวงชะตา แน่นอนมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนลักษณะงานบ้างอย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นนะครับช่วงนี้นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับช่วงนี้เนี่ยเกณฑ์เปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหรือการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้านช่องห้องหับมันก็ยังคงมีปรากฏขึ้น ถ้าเกิดใครอยากจะทำทำเลยนะครับผมว่า ช่วงนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์อย่างนั้นสักหน่อยหนึ่งในเรื่องราวต่อมาคือเรื่องของการเงินการทองอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายบ้าง เพราะจะมีเรื่องราวให้ใช้จ่ายนะครับแต่ก็ยังคงไม่ได้เกินตัวยังคงมีรายรับเข้ามาให้มันสมดุลกันแต่ว่าอย่างว่านะครับก็วางแผนรัดเข็มขัดทางการเงินวางแผนไว้ป้องกันความผิดพลาดไว้ก่อนดีกว่าเพราะเรา ลงคลิปนะครับ พยากรณ์เดือนมิถุนาเราจะลงคลิปช่วงเดือนพฤษภาเพื่อให้คุณมีเวลาหนึ่งเดือนนะครับในการเตรียมตัวรู้ล่วงหน้าอาจจะลงประมาณปลายปลายเดือนคุณก็มีเวลาสักสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยเวลาในการเตรียมตัวว่ารู้และอาจารย์ทายดวงชะตางี้ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับในเรื่องของความรักผมว่าเดือนนี้ยังถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยเข้าเข้าใจเดือนนี้ เป็นการปรับปรุงนะครับพฤติกรรมต่างๆเปิดอกคุยกันจะทำให้เกิดการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นถ้าคนโสดอยู่มีแนวโน้มจะได้เจอคนรักจากแดนไกลแต่ถ้าคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วผมว่ามีโอกาสเดือนนี้จะชวนกันไปต่างประเทศหรือชวนเข้าไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญหน่อยที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเวลาบางคนฟิตมากเก่งมากเผลอๆอาจจะบวชสักเดือนนึงบวชสักสิบห้าวันมันมีแนวโน้มอาจจะไม่ได้เป็นตัวคุณบวชเองแต่ลูกหลานเพื่อนฝูงบริวารบวชคุณต้องมีเกณฑ์ถ้าไม่ได้ไปต่างประเทศก็ต้องมีการแวะเวียนในเรื่องสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆพวกนี้นะครับ และแน่นอน หากมีจุดที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้นั่นก็คือเรื่องของการไม่เข้าอกเข้าใจในเครือญาติของเรานะครับแต่ยังว่านะครับยังไงก็ถือว่าเป็นคนกันเองทั้งนั้นกากีนังก็อดทนไว้หน่อยนะครับผ่านๆหูไปอย่าเอามาไปคิดเป็นจริงเป็นจัง เพราะยังไงก็สายสัมพันธ์เลือดมันตัดกันไม่ขาดหรอกครับ อดทนสักนิดหนึ่ง ในเดือนนี้ให้มันผ่านพ้นไปเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็ดีเองนั่นแหละครับอันนี้ก็คือบทสรุป ของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ในภาพรวมเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ